สั่นสะเทือนไปทั้งสังคมออนไลน์จีนเลยนะครับเมื่อชายข้ามเพศวัยกลางคนนะครับในเมืองหนานจิงอ้างว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายเนี่ยมากกว่า 1,000 คนแถมยังแอบถ่ายคลิปนะครับแล้วเอาไปขายในโลกออนไลน์สร้างความไม่พอใจและตกใจอย่างมากเท่านั้นยังไม่พอนะครับคลิปบางส่วนเนี่ยยังว่อนไปทั่วโลกโดยสื่อไทยนะครับเรียกเขาคนนี้ว่าเจ๊หงนะครับในขณะที่ตามข้อมูลเนี่ยเจ๊หงมีวัย 38 ปีนะครับหลังจากได้มีการขนานนามว่าลุงแดงหนานจิงนะครับได้ติดตั้งกล้องลับนะครับในห้องพักส่วนตัวเนี่ยและแอบถ่ายนะครับคลิปขณะมีเพศสัมพันธ์กับเหล่าชายที่มาเยือนจากนั้นนะครับเจ๊หงเนี่ยก็ได้นำคลิปเหล่านี้นะครับไปเผยแพร่ในกลุ่มออนไลน์และเรียกเก็บนะครับค่าเข้ากลุ่มเนี่ยคนละ150หยวนหรือประมาณ750 บาทณข้อมูลเบื้องต้นนะครับระบุว่าเจ๊หงเนี่ยอ้างว่ามีความสัมพันธ์กับผู้ชายเนี่ยมากถึง 1,691 คนและนอกจากนี้นะครับมีข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมว่าเรื่องรายได้ของเจ๊หงเนี่ยที่นำคลิปเข้าไปเผยแพร่นะครับในการซื้อขายคลิปเนี่ยชี้ว่าเซลล์ 20% นะครับในราคา150หยวนต่อ1คลิปนะถ้าสมมุติว่ามีเหยื่อเนี่ยประมาณ 1,600 คนก็มีมูลค่าประมาณ 240,000 หยวนหรือเทียบเท่าประมาณ 1,200,000 บาทเลยทีเดียวนี่คือรายได้ของเจ๊หงนะสำหรับข่าวนี้นะครับไม่กี่วันผ่านมาเนี่ยก็เป็นข่าวที่ระเบิดระเบ้อและอึ้งกันไปเลยนะครับโอ้ยเจ๊กูเห็นแล้วมึงใส่วิกเถอะอย่าถอดวิกเลยและที่สำคัญนะครับตายแล้วกูสงสารผู้ชายมากเลยเพราะหลังจากคลิปเนี่ยมันแพร่ไปทั่วโลกหรือในย่านที่แกอยู่เนี่ยแล้วแกจะอยู่ยังไงล่ะทีเนี้ยมาต่อที่1ข่าวนะครับขณะที่แพรรี่ไพรวัลย์เนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับถึงกระแสข่าวของสีกากอล์ฟนะครับมากมายและก็มิวายนะครับได้โพสต์แซวนะครับพี่สมปองหรืออดีตพระมหาสมปองพี่ชายคนสนิทนั่นเองโดยแพรรี่ไพรวัลย์เนี่ยได้โพสต์โดยมีข้อความระบุว่าดีนะคะที่มหาสมปองเนี่ยสึกออกมาก่อนไม่งั้นคงอยู่ในลิสต์รายชื่อของสีกากอล์ฟแน่นอนพร้อมกับคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์ว่ารอดจากสีกากอล์ฟก็มาเสร็จสีกาส้มอยู่ดีเฮ้ยในขณะที่ชาวเน็ตนะครับก็ได้เข้ามาแซวกันสนั่นเลยครับอาทิเช่นข่าวเอาคนแก่ๆรวยๆครับสีกากอล์ฟบอกกูเลือกนะทำไมคิดเหมือนกันเลยคะถ้าท่านไพวันยังอยู่เนี่ยจะด้วยไหมคะส่วนท่านไพวันนี้เสร็จใครคะสำหรับงานนี้นะครับก็เป็นการแซวกันขำๆระหว่างพี่น้องนะครับแต่ถ้าตอนนั้นเนี่ยท่านพระมหาสมปองอยู่เนี่ยแอดว่าสีกากอฟเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกครับยิ่งกว่านั้นเนี่ยยิ่งท่านไพวันด้วยเนี่ยไม่ต้องพูดถึง